แพทริเซียและโน้ตวิเศษสุดตื่นเต้น โชว์ภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรก หลังจากที่ควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงปลายปี สองห้าหกห้า สำหรับดาราสาวแพทริเซียกู๊ดและไฮโซโน้ตวิเศษ โดยทั้งคู่มีเป้าหมายชัดเจนว่า พร้อมมีทายาททันที และทั้งคู่ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นอยู่เสมอ ล่าสุดก็มีข่าวดีสาวแพทริเซียประกาศตั้งท้องลูกคนแรก ทางด้านสาวแพทริเซียประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรม แอท แพทริเซียกู๊ด ระบุว่า Surprise Incredibly excited to announce that we are expecting our little one in สองศูนย์สองสาม ก็มีคนบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย ล่าสุดว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่แพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษ ก็ได้โพสต์คลิปเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรก และสาวแพทริเซียระบุว่า Thank you for all the kind message. Our little one already feels so loved. ขอบคุณทุกๆท่านที่แสดงความยินดีกับพวกเรานะคะ ตื่นเต้นมากที่จะได้รับบทบาทเป็นคุณแม่มือใหม่ ขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ